สวัสดีค่ะ wipa channel วันนี้จะมาทำหมกเห็ดเข็มทอง ใส่ปลาดอลลี่ แล้วก็ใส่ไข่ ก่อนอื่นมาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ
วัตถุดิบในการทำนะคะก็จะมี เห็ดเข็มทอง สองห่อค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำนะคะ ไข่ไก่สามฟอง เนื้อปลาดอลลี่หนึ่งตัว หั่นเป็นชิ้นพอคำ หอมแดง ตะไคร้ พริก ใบแมงลัก เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้า ผงนัว รสดี จากนั้นก็จะนำเครื่องแกงมาโขลกให้ละเอียด เมื่อตำให้ละเอียดก็จะได้เครื่องแกงสีแดงเข้มนะคะ นำเครื่องแกงลงในชามผสม ใส่ไข่ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงนัว ใส่ผงปรุงรสหรือรสดี คนให้เข้ากันอีกครั้ง เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดนั้นเข้ากันค่ะ ใส่เนื้อปลาดอลลี่ลงไป คนอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ใส่หอมแดงเพื่อเพิ่มความหวานนะคะ รสชาติจะได้อร่อยยิ่งขึ้น ใส่เห็ดเข็มทองลงไป ใส่ใบแมงลัก คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพื่อให้เครื่องปรุงได้ซึมเข้าไปในเนื้อของเห็ดของเห็ดเข็มทองนะคะ เติมเกลือนิดนึง คนอีกครั้ง จากนั้นก็นำมานึ่งในลังถึง ใช้กระทงจากใบตองนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หมกก็จะเริ่มสุกนะคะ แล้วก็จะเริ่มส่งกลิ่นหอม เสร็จแล้วค่ะ ปิดเตาค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ หมกเห็ดเข็มทอง ใส่ปลาดอลลี่ ใส่ไข่ รับประทานร้อนๆ อร่อยมากค่ะ